ตอนนี้ครับก็มาถึงจุดที่ว่า ใกล้สูญพันธุ์นะครับที่บ้านผมนี่คือ ใกล้สูญพันธุ์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตอนนี้ นี่ตัวเมียครับลักษณะตัวเมีย อันนี้สั่งออเดอร์มานะครับบ้านเขาเยอะนะครับ บ้านผมไม่มีแล้วนะครับ นี่ตัวผู้ ยังดูไม่ออกนะครับว่ามีความแตกต่างกันยังไงระหว่างตัวผู้ตัวเมียนี่ แต่ที่ดูๆก็คือ ขนาดเนาะ ขนาดตัวเมียจะตัวโตกว่า อันนี้ตัวผู้นี่ตัวเล็กนิดเดียว อันนี้สังเกตได้แค่นี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปหาข้อมูลเพิ่มนะครับอันนี้ เรื่องของเรื่องก็คืออยากเพาะนะครับอยากเพาะพันธุ์แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติทางบ้านผมก็ หมดไปแล้วนะครับเนาะ ส่วนอาหารก็คงเป็นอาหารด้วงกว่างนะครับ เบสิกเลยนะครับอาหารด้วงกว่างไป จะหมูหรือจ่าไม่รู้นะครับลองทำดูก่อน